สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการจิตอาสาพัฒนาทางสถานีวิทยุ 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในวันนี้ทางรายการขอนำโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงมาเสนอให้คุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังที่เคารพครับวันที่ 14 กันยายน 2520 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาโครงการชลประทานเพื่อช่วยเหลือการทำนาในเขตจังหวัดพัทลุง ต่อมาสำนักงานชลประทานที่ 12 ปัจจุบันคือสำนักชลประทานที่ 16 ได้รับหนังสือจากอำเภอตะโหมดลงวันที่ 25 มกราคม 2532 ขอให้พิจารณาความเป็นไปได้โครงการอ่างเก็บน้ำโละหนุนตามพระราชดำริเพื่อช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในเขตโครงการชลประทานท่าเชียดจำนวน 100,000 ไร่และลดอันตรายจากอุทกภัยในเขตอำเภอตะโหมดอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง ประธานสภาตำบลตะโหมดประธานสภาตำบลคลองใหญ่และประธานตำบลแม่ขรีได้มีหนังสือลงวันที่ 6 กรกฎาคม 2533 เรียนราชเลขาธิการขอพระราชทานสร้างอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างโดยให้เหตุผลว่าท้องที่ตำบลตะโหมดตำบลคลองใหญ่ตำบลแม่ขรีอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงรวม 25 หมู่บ้านประชากร 20,000 กว่าคนมีการทำสวนทำนาเป็นอาชีพหลักเนื้อที่การเกษตร 30,000 กว่าไร่แต่การประกอบอาชีพดังกล่าวไม่ได้ผลเต็มที่เนื่องจากขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรและเป็นคลังจ่ายน้ำให้กับโครงการชลประทานท่าเชียดต่อมาสำนักราชเลขาธิการมีหนังสือลงวันที่ 18 เมษายน 2534 และหนังสือลงวันที่ 18 เมษายน 2534 แจ้งให้กรมชลประทานและผู้ว่าราชการจังหวัดทราบตามลำดับว่าความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำหรับประโยชน์ที่จะได้รับในโครงการนี้ดำเนินการแล้วเสร็จจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อราษฎรจำนวน 5 หมู่บ้านได้แก่บ้านหัวช้างหมู่ที่ 2 บ้านคลองนุ้ยหมู่ที่ 5 บ้านโละจังกระหมู่ที่ 6 บ้านควนอินโนโมหมู่ที่ 7 และบ้านโละเหลียงหมู่ที่ 8 ตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงราษฎร 813 ครัวเรือน จะมีน้ำใช้เพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภค นอกจากนี้ยังสามารถส่งน้ำเพื่อเป็นน้ำต้นทุนไปเติมให้กับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่าเชียด เพื่อส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูก และบรรเทาอุทกภัยช่วงฤดูฝน ในเขตอำเภอตะโหมด อำเภอเขาชัยสน และอำเภอบางแก้ว ตลอดจนสามารถส่งน้ำไปช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร ในพื้นที่โครงการแก้ไขปัญหา และพัฒนาพื้นที่หมู่บ้านอาพัฒและหมู่บ้านใกล้เคียงอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเขาชัยสน และโครงการปาล์มตัวอย่างตามพระราชดำริอำเภอบางแก้ว ได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปีครับ